เดี๋ยวนอกใจโชคชะตาก็ยาก
ก็แต่แบบว่าขนาดหึงแล้วยังต่ำปานนี้บ่ท่านหมอ เว้าบ่ได้เลยบ่
เราบ่บ่ออกเลย แบบมันอิ่ม
พูดไม่ออกให้ภาพบรรยายเลย
มันอิ่มบ่ เขาอิ่มเจ้าจะเว้าเว้าแล้วอิ่ม
เขานั่นแหละอิ่มเอาแม่นแล้ว
เออ
ชีวิตของเราในแบบนี้นะ
เราน้อยใจชีวิตเราเราบ่ได้อิ่มหยังเลยนี่
น้อยใจซั่นใดก็อย่าคิดสั้นได้ตอนแรกๆนี่เจ้าเคยคิดสั้น
เอาประตูอ่ะในเสร็จน้ำตา
อ๋อ ชีวิตของคนพี่น้องเอ้ย
ผ่านมาดนแล้วเจ้ายังอยู่ได้เจ้าอย่าคิดสั้นเด้อท่านหมอเด้อ มันบ่เป็นเด้นี่เนาะเว้าลิ เว้าลิเศร้าใจจนน้ำตาตกในเว้าลิก็ได้
โมอีน้ำตาตื้นอยู่แล้วอีตัวแล้วอย่าเอาไปใกล้หลายมันหมู่ไทยเอาน้ำนะเฮียเห็นว่าก็ได้
สมบ่ เพื่อให้ เอฟ ซี เบิ่งให้เนาะ
คนเอาอีต้นก็ได้แต่อีต้นแล้วพาจะเอาเข้าใกล้แท้
แม่น
สบายดีเด้อ
บ่าววัดกำลังมาพี่น้อง
สบายดี
อ่าโถเนาะ จังไดมานี่ ไปทางใดแล้วมานี่อยู่เพื่อนบ่
โย
ฮะบ่ทันได้ไปทางใด
โย อืม
อยู่เพื่อนจนค่ำ
จนค่ำเมื่อค่ำแล้วนอน
โอ้ตกเข้ามาตอนแรกอ๋อ บ่ได้มีคน นำชักยมชักยาบ่
อืมบ่มีเขาอยู่ให้อยู่นาวัดน้ำก็บ่อยากไปแล้วมันบ่มีรถมีเลิกพี่ย่าง้
โอ อ่าอ่าอ่า
ครับ ทำใจแน่
ทำใจแบบไหนอะนะ
อืม
เล่าให้ฟังหน่อยว่า
ได้หนีจากเมียนี่แหละเมียบ่เอาเลยก็ ตอนนี้แหละอยู่ไปแล้ว
อ๋อ ท่านหมอ เล่าความรู้สึกแต่แรกๆ แต่เลิกกันแรกๆความรู้สึกแบบเล่าให้ฟังได้บ่
ได้
เล่าให้ฟังหน่อยว่าข้อยอยากฟังตั้งแต่ต้นเลย
เพิ่นน่ะเพิ่นให้หนี บ่ให้อยู่เบื่อแล้วคนคนนี้
อ่าอ่าอ่า
อืม บ่ให้อยู่นี่ก็บ่ให้อยู่ให้หนีตั้งแต่เดือนเจ็ด
โดยโดยโดย
บ่อยู่ให้หนีนี่ก็บ่ได้มีหยัง
แล้วท่านหมอตอนทำเอ็ดน่ะ รู้สึกจั่งใดความรู้สึกเสียใจแรงบ่หรือว่าจั่งใด
เสียใจแหละ
โอ้แสดงว่าท่านหมอนี่ยังฮักแพงเพิ่นอยู่นี่เนาะ
อืม ฮักอยู่เมียฮักแพงอยู่หมู่มันบ่ฮักนำ
ถ้าเป็นขึ้นมาน่ะสิเอาอีหลีบ่ท่านหมอ
อืม เอาเป็นเมียคืนมา
อืม
เมียบ่เอา ยังคิดฮอดอยู่ลูกเมียหมู่บ่บ่คิดฮอดหมู่ให้หนีหมู่บ่ให้อยู่
อ๋อ ท่านมอ เคยมีบ่เทื่อคิดน้อยใจแรงจนไห้เคยมีบ่
มี
เคยไห้บ่
ให้แหละบัดน้ำตาตกใน
อ๋อ น้ำตาลูกผู้ชาย
อืมน้ำตาลูกชายนี่ตกในแล้วมันย่อยออกออกเลย อืม
อื
คิดมาแล้วแม่นคิดมามันตึ้มคิดสั้นๆนะ
ม คิดเห็นความหลังที่เคยผูกพันที่เคยฮักแพงเคยหอมแก้มนะเว้าแล้วกันเนาะ
อืม อืม เคยอยู่นำกันเคยอยู่นำกันแล้วบัดนี้ความฮักความแพงไปไว้ไสเบิด
เอาแล้วบาดนี้
แล้ว
ไปอยู่ไสความฮักความแพงกันจนได้เอากันเอาไปแล้วได้ได้สามปี
สามปีบ่มีความหมาย
บ่มีมีความหมายให้หนีอย่างเดียว
เลี้ยงแต่งัว
เลี้ยงแต่งัวอย่างเดียว
อะไรแต่งัวกับควายบ่
เลี้ยงเลี้ยงแต่งัวควายอันนั้นบ่เช้าจูงไปบ่แลงจูงมาบ่เช้าจูงไปบ่แลงจูงมา
อ๋อ
เป็นน้ำ
ชำนั้น
ส่ำนั้น
เป็นน้ำเลี้ยงแต่งัวนั่นน่ะมาเพิ่นจั่งฮ้าย
ยังว่าบ่จักนำเพิ่นบ่ฮู้เหตุผลนะให้หนีอย่างเดียวให้ไปอย่างเดียวเบื่ออย่างเดียวนะ
อืม
เบื่ออย่างเดียวไปอย่างเดียวบ่เอานะเป็นไรก็บ่เอา คนผู้นี้
ก็คือ ตอนนี้ใบน้ำตาลนี่ป้าจะห้างจีบกันเรียบร้อย
บ่จักนำเขานะ
แต่ว่าเจ้าน่ะบอกเขาจีบอยู่บ่
บ่
แล้วแต่เขาบ่
สุดแล้วแต่เขาของเขาให้เฮาหนีเด้บ่ให้อยู่
อื
บ่ให้เกี่ยวข้องนะบ่ให้
ม
นี่
เกี่ยวเวรเกณฑ์กลับ
นี่ก็นี่ก็ต้องมีอันบทบาทแล้วว่าหนีย้อนหยังเป็นย้อนหยังเด้จ้ะ
อืม บ่บ่ให้เกี่ยวเขาว่า บ่ให้เกี่ยวข้องนำหนีไปอย่างเดียว
เพิ่นน่ะ
บ่ให้วุ่นวายนำอีก
บ่ให้วุ่นวายบ่ให้เกี่ยวเวรเกณฑ์กลับเกี่ยวเวรเกณฑ์กลับมีปัญหาก็บ่ไป
เคย เคยบอกเหตุผลอยู่บ่บาดนี้เพิ่น ว่าบ่มักตัวใดแรงจั่งให้กันนี่ส่งกันนี่
บ่มักว่าเมียนี่ มีจิตหนึ่งใจสองหั้นแหละอันเพิ่นบ่มักอะนะโอ้ย
บ่หนาว
อืมได้ยินคนนอกเว้าแต่
บ่หนาวเว้าพื้นเพิ่นบ่มักเจ้านี่นะเดี๋ยวนี้
อืมแต่เมียนั่นแหละเมียแต่เมียนี่บ่มักนี่บ่มักบ่อนใดนะบ่ฮู้เหตุผลเลย
เออ
มีแต่ให้ไปอย่างเดียว
อืม
ให้หนีอย่างเดียวบ่ให้อยู่ในเฮือนนี่ ลูกก็บ่กินข้าวร่วมจักเทื่อ
บ่กินข้าวร่วมเจ้าหั้นนะ
อืมสามปีบ่บ่บ่ยอมเอิ้นพ่ออีกนะ
ลูกเมียหั้นนะ
ลูกเมีย
อืม อืมๆๆๆๆๆ
น่าหนักใจเนาะ
อืม
แม่น
สมมุติว่า เพิ่นเบิ่งคลิปนี้อยู่อยากบอกแนวใดกับเพิ่นนี่
อยากคืนหาบ่
อยากคืนหาบ่
เมียนี่
แม่น
บ่คืนแล้วบ่ให้หนีอย่าแล้ว
บ่นะเว้าพื้น สมมุติเพิ่นมาขอคืนดีเจ้าสิคืนดีบ่
อ้า
ตามใจยากมันบ่ หมู่ไรเฮานี่แหละเนาะ
ยากยากเลย บ่บ่จะนั่นปานใดแล้วมันเจ็บเด้
เจ้าสิ เจ้าสิยอมอยู่ผู้เดียวบ่เดี๋ยวนี้
อยู่แล้วจำเป็นอยู่แล้ว
อ้าวแล้วบาดนี้แผนอนาคตท่านหมอจากนี้ไปสิเฮ็ดจังไดบาดนี้พ่อแม่ก็บ่มีพี่น้องก็บ่มี
ก็อยู่
อยู่ผู้เดียวแบบนี้
อยู่ไปนี่อยู่ซ้ำตั้งบกตั้งใจได้แล้วแนวใดก็ดี
เอาแล้วบาดนี้ อยู่เข้าน้ำซ้ำปลาให้หน้าตาก้าก็บ่ได้เฮ็ดบ่
บ่ บ่ได้แล้วมันบ่มี
เออ เคยมีบ่เทื่อคิดหนักแฮงจนคิดสั่น
มีแล้วหมู่จนบอกว่าจะผูกคอตายเด้อเขาเสือกมันยังเขาบอกเขายังสิมาเอาไปบ่ให้มีหยังเขาว่ามี
เคยมี
อืม
มือมือมันขึ้นนะน้ำตานี่ตกในนี่
อืม
น้ำตานี่ตกใน
อืม
ตกในกลางเทื่อกลางคืนตกในนี่ สะสะไปแล้ว
อืม
อืม
เราคิดว่าเฮานี่
ตกชะสะเลย
เฮานี่เป็นคนมานี่ชาตินี้นี่ คือบ่มีผู้ดูแลคือเป็นคนว่าใดนี่จังว่าเป็นแบบนี้แหละคิดแล้วบาดนี้แผ่นดินตะเหลืองแล้วคัก
อืม แต่ข้าป้าอย่าห่างกันมาหกเดือนนี่ ท่านหมอนี่เคยมีผู้ถูกใจผู้แอบมักอยู่บ่ตอนตอนนี้
บ่ บ่ได้ลิ้นนำไผ
อ๋อ
บ่ลิ้นนำไผบ่บ่
แม่ห้างนางไม้แถวบ้านนี่ก็เจ้าบ่สนใจบ่
จักสนบ่สนบ่ได้ไปลิ้นนำเขานะบ่จักนำสิเว้าสิว่าอิ่มเอาซื่อ
อืม ยังบ่ได้คิด
ลองมองมองหาเบิ่งดูเทื่อมีผู้ถูกใจพอได้อยู่เป็นชีวิตคู่หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำให้กันกินก็มีพอ
อืม
เฮาก็มีอาชีพ ติดโต หาเงินหาคำพอได้ซื้อรถรางจักรขี่พอได้ไปขี่ไปซักยมซักยา
ครับโอ้ยังไปบ่ได้ไปจั่งใดก็ได้
ยังซอกเมียถิ่มว่าซั่นซะ
อืม
ซอก
อืม
ยังทำใจบ่ได้
อืมยังทำใจบ่ได้
ซอกหึงโพด
ซอกใด
หกเดือนแล้ว
อืมใจนี่สั่นๆจอกๆๆๆๆๆแล้วมันขึ้น
หกเดือนก็จิตใจคนเนาะ
เออ
แม่น
ใจนี่สั่นเลยคือคือลูกหน้าแทงหัวใจนี่ซอดปุ๊บเลย
อ๋อแบบยังเจ็บจี๊ดๆอยู่นะ
อืม อืม มันแบบลูกหน้าเสพหัวใจเลยนะ
ความเจ็บน่ะเนาะ
อืม
ความเจ็บ
แล้วยังบ่ ยังบ่คิด
ยัง ยังบ่คืนนะอย่าว่าแล้วกัน
อืม
พังเว้านี่ตอนแรกๆเพิ่นส่งนี่จนกินข้าวกินน้ำบ่ได้พู้นแหล้วเนาะ
ป่วง
ป่วงเลย
ป่วง
ป่วงเลยแล้วบ่ได้ไปนอนวัดนอนวาบ่แล้ว
อ่า
นอนอยู่นำหลวงพ่อบ่แล้ว
ขันป่วงพี่น้อง
อืมเห็นบ่แ
มัน
เอ้ย
บบมันขึ้นมานี่บ่นี่
ขึ้นแล้วบ่เดี๋ยวนี้
อืมมันขึ้นมานี่บ่นี่
โอ้ถามขึ้นแล้วขึ้นเลย
อืม
มัน
ไปไกลแฮงอีหลีนี่
เห็นบ่นี่
บีบหัวใจเนาะ
บีบ
อืม
ใจ
หัวใจ
บีบพับ
โต
ให้พร้อม ปัดเตอ หดหู่เลยข้อย มันต่ำบ่ท่านหมอ
แบบมันวู้มาบ่ได้มันต่ำตึกมันบ่ลืมนะบ่ลืมมันโมบ่ลืมมันให้หนีบ่มีเหตุผลหนีแบบใดเฮาเฮ็ดนำทุกสิ่งทุกอย่าง
บ่ลืม
เรียกงัวบ่
เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
เอาแล้วเอากินไปแล้ววะน่ะ
ยัง
กินกินกิน
เอายกยกยกพอพอเย็ดชุ่มชื่นหัวใจเนาะ
อ่ามีแห้งนะมันแทนเหือเอาดิเวลาเขา
เอ อ
อืม
เครียด
ฮ่า
อืมคือ
คือมันนี่กันเนาะ
ใจเจ็บนี่ เจ็บใจนี่
เออเออเออ
บ่มีตัวเทียบในโลก
อืม
พุ่นได้เบาดิเอ้ย
มีตัวเทียบในโลก
เว้าง่ายๆซะเนาะ
เจ็บ ถือไฟจังพ่อ
แม่น
แม่นแม่น
ตัวนี้ ถือไฟแล้วเพราะนั้นเจ็บ
แม่น
กว่าฮอดปืนถือกว่าฮอดไผใหม่ ลูกหน้าเสพหัวใจเลยนี่
จะเคยบ่ฟังเพลงไผ่พงศธร
บ่ได้พังแล้วเดี๋ยวนี้
เพลงหยังเบาดิโอ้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 ยเห็นนะใจอ้ายสิขาด
อืม บ่มีบ่มีอันเทียบเท่า
ความเจ็บแฮ
เจ็บใจนี่บ่มีอัน
เจ็บ
งหั้นนะ
เทียบเท่า
เราบ่ได้เจ็บทำนั้นเราเจ็บกว่าหั่น
เจ็บกว่าหันอีก
เออ
เออ
กว่าใดกว่าหันใด
<laughs> เอ่อ
ขนาด
เออ
เมียเก่าเราเสียเรายังบ่ได้เจ็บช้ำเมียให่ม่นี่
อืม บ เมียเก่าต้องได้เฮ็ดบุญนำ
อืม
เจ็บคักขนาดจนบ่จักพ้อหน้าไผเลยเนาะ
เออผู้นี้
เมียเก่าน่ะตายบ่
บ่ ตายบ่จากพ่อแล้วก็บ่จากพบบ่จากเห็นอีกกับกับกับคนนี้เห็นบ่ย้านโทษย้านโพยนั่นเฮ็ดให้เบิ่งโลกก็ได้ในโลกนี้
จนบ่อย อาๆๆ
ออกอดย้านเฮานี่สิบ่เป็นคนไปต่อไปนะนี่ก็ยังคิดอยู่คิดสั้นตัวเอง
อา
เออเช้าได้ทัน
อย่าเด็ดขาด
เช้าเช้าเช้าอย่า
คิด
ท่าน
อย่าอย่า
สั้นตัวเองไง
หมอ ขอร้องเนาะ
อืมเกิดฉันบ่ได้
พอมันคิดมาก็คักนี่หัวใจนี่มันน้อยเข้าน้อยเข้า
ทาง
มันเต้นเลยบ่
น้อยเข้าแล้วมันคิดได้บัด
ทางทีมงานเราเป็นกำลังใจให้เนาะเบาลิ
มันหนีบเด้มันหนีบเด้
อืม
มันหนีบลูกหน้าคือว่าถอดนอกถอดเข้าถอดเข้าถอดสำนั้นละ
เอ่ อ
อื
นะ
ม
คุมื้อนี่ก็คลายแน่แล้วบ่ความมันเจ็บนะ
คุณเออกะคายกะพอจะแค่แม่นถอดได้ก็พอปมันครึ่งครึ่งแล้วมันบัดมือมันนะมันสอดอีก
อ๋อ
นะมันบ่ลืมบ่แล้วบ่ทั่วนี่นะ
มันเฉียบเขาอีก
เสพก็อีกบ่แล้วบ่ทั่วนี่นะ
อาๆๆๆโหดอีหลีเนาะ
น่าเศร้าใจบอกว่าเดี๋ยวมันโหดนะ
บ่นะโหดร้ายอีหลีหั้นนะ
อ่า
ชีวิตเจอแบบนี้
ผู้เพิ่นถิ่มไปเนาะ
อืม
ชีวิตนี่นะมันโหดร้ายเจอเรื่องแบบนี้
ผู้เพิ่นถิ่ม ฮ่าพี่น้องเอ้ย
บ่าวโอจนน้ำตาตกมื้อนี้บ่าวจ้อย
แม่น
ห้าเดือนหกเดือนยังตกอยู่นั่น
นั่นดิเรายังให้โลด
โอ้ตนเด้บ่ตู้เอ้ย
คน
ตู้ทงเลย
คนเครียดกันนั่นคนเครียดกันนี่ต้นว่า ความเครียดนี่บ่หาย บ่หายความเครียด
อืมมันฝังใจบ่
มันคือใยบัวเด้อยู่ในใจ
ป๊าดเตอระดับนั้นสิ
อืม
คือมองยายบัวติ
อืมคืออืมคือใยบัวนี่นะบ่แล้วบ่ทั่วเด้ แล้วเราคิดนิดนึงแบบอ้าวชีวิตเรานี่เป็นแบบนี้แท้
มันคือมาสร้างเป็นแท้เนาะ
อืมสร้างเป็นมาพ้อหมู่บ่สว่างอยู่หมู่เป็นเฮานี่นะ เฮานี่เป็น
คือเป็นแค่แต่เฮาผู้เดียวนี่บ่
อืมคือเป็นให้แต่เฮาผู้เดียว
หมู่คือบ่เป็นใช่แน่เนาะ
อืมหมู่คือบ่เป็นนะ
แต่ว่าเนาะ เรื่องความฮักความแพงที่เจ้ามอบให้เมียนี่ เบิดหัวใจเลยเนาะ
เบิดเลย
บ่เหลือเลย
อืมบ่เลยมอบให้เลย
สำพอจังเจ็บ
มอบชีวิตให้เลยนะ
ถ่ายตายแทนเขาได้เราว่า
อืมตายแทนได้นะ
สำพอจังเจ็บแฮงอีหลีอะหลอ
ป้า
แฮงใด
โธ่
แล้วหมู่เพิ่นบ่เห็นค่าของหัวใจเฮา
บ่เห็นค่า ฮักหมู่หลายโตสิตายบ่เมื่อแบบนี้
เอาแล้ว
อืมแล้ว
บ่าวโอลิบาด
น้ำตานี่มันตกอยู่ในพุ่นมันตกอยู่ใน
อ๋อน้ำตาตกใน
ลูบเอา อืมมันตกอยู่ในเต็มแล้วมันออกทางนอกมัน
แม่น
อ่า
อืมเลยออกทางนอกเลยลูกนี่มันมัน นอนบ่ได้นี่มัน
อ่า
มันมาเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นหมู่เลย
มาอีกแล้วบ่เนี่ย
มาได้มาได้เออมาเป็น
มาแล้ว
โอ้ย
หมู่
ขนาดมีซุมเฮามาเว้านำเด้อนี่เนาะ
อืม
แม่น
อืมเจ้าอยู่ผู้เดียวเฮ็ดได้สิบ่ให้เบิดมื้อซะท่านหมอ
ให้ก็ อยู่ไปแล้ว
เออ
คิดว่าเฮานี่ บ่มีผู้เบิ่งเฮาแล้วว่าคิดว่า
เทื่อ เว้าขออนุญาตนะเว้าพื้นให้เนาะเทื่อเจ็บไข้ได้ป่วยกลางค่ำกลางคืนบ่มีคนผู้เบิ่งเนาะ
บ่ตายผู้เดียวเลย
ไผอัน อันสาเหตุใดที่ว่าอันเฮ็ดให้อยากคิดสั้นเอาเล่าสู่ลูกหลานฟังดู
สาเหตุนี่เครียดนั่นแหละ
เครียดไผ
อืมเครียดในใจ
เครียดใจตัวเองนี่บ่
อืมเครียดใจตัวเองเครียด
เครียดน้อยใจตัวเองในความที่ตัวเองเกิดมาแล้วเป็นคนด้อยไปนี่บ่
อืม อืม อืมเป็นคนแบบเป็นคนแบบนี้นะ
อ๋อ
แต่ มันบ่พื้นนะเห็นว่าอืม
บ่ฟื้นเฮิงแล้วก็บ่ฟื้นน่ะบ่
เพิ่งแล้วก็จังว่าเห็นว่าหมู่มาเฮาพอได้เป็นไปได้นั่นเฉยเออเฮาสิพื้นอยู่นำหมู่นำบ้านนำเมืองหั้นนะอันนี้ไปทางใดก็บ่ได้อายหมู่
โอ
หนึ่ง้มานี่รถขี่ก็บ่มี
ทุกข์ยากปากหมอง
เออทุกข์ยากปากหมองอะไรก็บ่มีคุบอะไรก็บ่มาคว้าใส่อะไรก็บ่ได้บาดนี้อันใด
เอาแล้ว
เอาแล้ว
ก็บ่มี มันมันมันน้อยใจบาดนี้เมียมันแฮ่งสิซ้ำเฮาอีกบาดนี้นะ
อ๋อ
เมียแห่งสมน้ำหนัก
เออสมน้ำหน้าสิมีหยังเด้ไปเลยแบบเหยียบทิ่มไปเลยนี่นะมัน
อ๋อที่ตัวของเจ้า
แบบว่า
คิดไปหลายแน่นะ
ใจดำมะลี นี่
อืม
เหมือนเหยียบตอกชะมัดกะเอ้ยเหยียบเหยียบตอกขี้ตมดิ
อืม อืม นะ
อืมอืม
ใจร้ายอีหลีเนาะบ่บอด
อืม
โดยโดยโดย
บ่บอดอึ้งบ่เด้อ
เรื่องแล้วขออนุญาตถามไปกว่านี้ได้บ่นี่
ได้
เมียผู้ที่ส่งเจ้านี่เพิ่นเอาผัวใหม่แล้วบ่
ยัง
ยังโสดคือกันเพิ่นก็ได้
อืมยัง
อืม แสดงว่านี่เพิ่นก็บ่ได้มีใหม่
จักมีบ่มีแล้วหกเดือนยังบ่ได้ไปเลย
เพียงแต่เพิ่นเบิดฮักเฮาซื่อๆพังเว้านี่
เบิดฮักเบิดมันแม่นแล้วว่าเบิดฮักเบิดมักแล้วนะจังหมู่จังว่าอย่าบ่เอานะจังได๋ก็บ่เอานะ บ่เอายาเบื่อหนีอย่างเดียวไปอย่างเดียวบ่ให้เกเว้นเกณฑ์กลับ
เพิ่นเว้าหั้นใด
เพิ่นมาบอก
โอ้
เพิ่นมาบอก เกเว้นเงินกลับยันเป็นโทษยันจับหมู่จับหมู่พวกบ่
อื
แล้วบ่เกเว้นเงินกลับไปน้ำตาตกในคู่มือ
อๆๆๆๆ <coughs> ก่อนมื้อสิเกิดเรื่องเพิ่นเว้าความน่ะเจ้าเฮ็ดหยังผิดแฮงนะ
บ่จักเหตุผลผิด
เจ้าบ่ฮู้เลย
บ่
รุ่นบ่มีเหตุผลเมียกระถิ่ม
ถิ่ม
เอาแล้ว เว้าง่ายๆซะเหล้ายาปลาปิ้งเจ้าบ่ได้ติดบ่
บ่บ่
มีแต่ซื้อโซ่
บ่ได้กินหยังเหล้าก็บ่ได้กิน
เจ้าผู้แซดผู้สาว
บ่
บ่ลิ้น
เออมีแต่ไปเลี้ยงงัวกับควาย
มี
โอ
มีแต่เลี้ยงวัวกั้บควายอย่างเดียว
ย ไผมีงัวละหิบขายเบิดบาดนี้เนาะ
อืม
ฝากพี่น้องเอฟ
ย้อน
ซีนำ
ย้อนความเลยว่าเอ้าขึ้นเบิ่งขนาดอัน
<laughs>
นั่นได้
โยไปเลี้ยงงัวแล้วเมียส่งนี่ข้อยขายเบิดแล้วได้งัวข้อยย้านเมียส่งข้อยก็ได้
ขนาด
ฉันข้อยจะพอได้เฮาจังบ่มีงัวเนาะเว้าลิ
เรามีเวลาไปเลี้ยงเนาะ อันนี้ก็เว้าง่ายๆซ้ำเป็นคนใช้ พ่อหมอเอ้ย
แม่นแหละโดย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 เป็นคนใช้เขา
ฟังเจ้าเว้านะ
เขาเมื่อยใช้แล้วเขาก็ทิ้ม
เขาเมื่อยใช้เจ้านี้
ไม่ใช่ครับกันนี้เนาะ
เมื่อยใช้แล้วก็ทิ้ม
เขาบ่แม่นเมื่อยนะ
เขาสร้างเจ้า
เขาย่าอยากใช้เนาะ เรื่องใช้น่ะมันบ่เมื่อยจักเทื่อดอก
บ่คันก่อนสิทิ่มกันก็เราก็ต้องหากันมาเว้าแหละ
อืม
ต้องเล่าความผิดผู้นั้นผิดแนวใดผู้นี้ผิดแนวใดได้
หาข้อ
อืม บ่ได้หาหยังบ่ให้เกี่ยวข้องหยังไปอย่างเดียว
ผิดมา ยกขึ้นให้กันฟังบ่
เจ้า
ได้หกเดือนเลย
โอ้เจ้ามาแต่
ได้ มาได้หกเดือนแล้วนี่ผมฝนตกวันที่มันก็มานำมาเมื่อเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะบ่นำเลยข้าวปานนี้
อืม
อืมมิดเลยอืม
โพดอีหลีเนาะแต่ว่าก็
ใจดำโพด
บ่ได้นำญาติแต่ละฝ่ายมาเว้าบ่
บ่
ส่งแล้วส่งเลย
หนีเลย
บ่ได้เสียงัวโตควายส่งกันละล่า
บ่ส่งล้าๆบ่เอาหยังนำ
อ่าเติบ่าวโอริ
จัก บ่เอาหยังนำ
อึ้งบ่
ตุนทางนี้ก็บ่ไปใกล้ไปไทย
เจ้าก็คุมื้อนี่ ยังมีหวังอยู่ว่าสิได้คืน
บ่หวังไหน
บ่หวังแล้วเนาะ
บ่หวังแล้วถ้าว่าเราพื้นตัวแหน่หน่อยหนึ่งบางทีมันสิคอยเราอยู่
อ่า
นี่เราบ่มีหยังมันเขาก็บ่คอยเรา
แม่นต้องสู้ซะสู้ท่านหมอ
อืม นะ
แม่น
กันนะ
จักสิสู้ส่ำใดแหล้วซุมื้อนี้
คันเรามีรถจักคันหนึ่งนี่จักว่าเพิ่นสิคอยเห็นเนาะ
น้องว่ามีรถจักคันนี่พอได้ไปนำบ้านนำเมืองหมู่บ่ไปลิ้นนำหมู่นำคูเงินคำเราก็พอได้ใช้ได้จ่ายก็มีพออยู่พอกินนี่ก็เล็กๆน้อยๆข้าวน้ำจำปาก็
เดี๋ยว อันนี้ อันนี้ไปกลางบ้านกับอายหมู่บ่
อายหมู่บ่ไปซ้ำใด
มาอยู่กับมาอยู่เฮือนห้างเนาะ
มาอยู่เฮือนห้างนี่
เฮือนเอื้อยเฮือนเอื้อยด้วยนี่
เฮือนเอื้อยเออเฮือนเอื้อยผู้ตายเด้ เมื่อกี้ก็อยู่ในวัด
เราอยู่ตามวัดได้นี่
อืมในวัดนะ
อยู่ตามวัดตามวา
ที่แรกนะข้อยละว่าลาวขายโออิชิขึ้นมานะแท้
อืม
เวลาเราไปเข้าสโลมไปซักยาคนละแขกซื้อให้แล้วเราก็ถือขวดมันมา
เอานวัดแน่เขาตักบาตร
เอ่ อ
เสียดายขวดมัน
ยาคูเพิ่นให้น่ะสิได้กวนมันแล้วมันทิ่มนั่นเอามาไว้
สะสมไว้เห็นหยังอะน่ะ
อันนี้นะ
อา
แล้วบัด ตักญาติญาติพกเขามาเอาใส่น้ำยาลงไปเอามาเอานั่นนี่เด้อนะเราบ่อยากทิม
อ๋อ โอ
ไว้ให้น้ำกินแน่เนาะ
้
เออมื้อนั้นเปิ้นเวียดมาถามมาเก็บไว้ให้เด้อนะ ให้โลละพัน
เวียดซื้อ
อืม
เวียดซื้อโลละพันมันว่า
อื
เพื่อใช้โลหนึ่งต้นชีพมันยังบ่ได้
ม เอาไว้บ่ได้แล้วสิบขวดสอบหนึ่งพุ่นแล้วจังได้โล
อ่า อืม
ได้ว่าสโลหนึ่งสอบหนึ่ง
ลำบากเลยเนาะ
อืม อืมอืม
หนักใจ
แล้วมานี่ได้ท่านหมอกินข้าวกินน้ำอยู่บ่มานี่
มันยัง
ยังบ่ได้กินเบิดมื้อ
ยังกินแต่เที่ยงกินน้ำวัด
กินตอนเที่ยง
เออ
เอ้าก็กินแล้ว
กินอยู่วัดพุ่น
เออ
ซะนะ
กินกับหยังน่ะ
เออกิน กับปลาเข่งยังพอให้
อ๋อ
<laughs> ลง
กินน้ำอาศัยกินน้ำหลวงพ่อก็ว่าได้บ่นะ
หลวงพ่อกินหลวงพ่อ
เอ้า ค่อยสิขอเว้านำซะนะ ท่านหมอคือปลด
แม่น
ไปบวชนำแนวพ่อเลยซะ
มันยังไปใส่บ่ได้
ใจยังบ่นิ่งบ่ว่า
ใจยังบ่ติด
อ๋
ใจ
ใจยังบ่มักบ่อยากให้หมู่เห็นหน้าใช่ไหมเดี๋ยวนี้นะ
อ
อ๋อใจยังบ่เที่ยงบ่ทุน
บ่แม่นบ่เที่ยงเที่ยงก็แม่นบ่เที่ยงก็แม่นเพราะว่า บ่อยากให้หมู่เห็นหน้าเฮาอายเด้อายบ่ได้เฮาชั่วซามเกินไป
อ
บ่คือบ้านคือเมืองหืมู่แล้ว
ม
อืม
สากแบตโทรศัพท์ก่อนแบตเบิด เฮานี่
ชีวิตชีวิตของคนเนาะพ่อหมอ
อืม บ่มีผู้ บ่มีผู้ดูแลบ่มีผู้เบิ่งแล้วเฮานี่
โอ้อย่าให้ได้พ่อหมอเอ้ยเฮาสิให้นำได้นี่
ตกตกต่ำเลยเฮาก็ได้นะ
อืม
ว่าโอลิคนน้ำตาตื้นแล้วน้ำตาตกเทื่อหนึ่งแล้วได้
อ๋อที่เจ้าพี่น้อง น้ำตาตกซะหนึ่งเลย
โอ้ย
ทำพ่อหมอนี่ ครับอย่าให้ค่อยสิให้นำนะ
แม่น
เอาแล้วให้ให้ลูกหลานให้นำเลยบาดนี่
อย่าให้เด้
ลูกผู้ชายตัวจริงเนาะ
แม่น
อันนี้พี่น้องโอ้น่าไอ้ตนแล้วนะ
ต้องกระทิงแดงติ
อย่าไปเว่าว่านั่นอาจารย์กำลังชึ่งนี่
ลูกกระทะยังต้องกระ ตั้งจาน
เอาแล้ว คน
ของข้อยคือบ่คือ
กำลังชึ่งพี่น้องเอ้ย
แล้วผมต้องกระทิงแดงดิ นะ
เขาต้องสู้แล้วอัน
เสียใจนำ
ประตูทองเอ้ยชีวิตของคนเฮาเกิดมา
อืมอืมอืม
ขนาดประตูสุนทรเรายังได้เมียน้อยเนาะ
อืม
แต่ว่าเจ้าวันยังคิดฮอดเมียเก่าอยู่บ้าน มันยากตัวนี้ได้ประตู
แม่น
คิดอยู่ว่าหมู่บ่มักเฮา
คือแต่ว่ามันเป็นไปบ่ได้แมันบ่
มันเป็นยา เป็นไปบ่ได้ ยาแล้ว มันเป็นอยู่นะ
เจ้าใจจริงๆเรื่องนี้บ่น่าเกิดขึ้นเลยเนาะ
อืม
บ่ฮู้ว่าสิเป็นแบบนี้ลักอายฮอดบ้านลักอายฮอดหมู่ฮอดคู่
อืม
บางคนว่าไปใส่ก็ย่างเนาะอ๋อบ่ย่างแล้วไดเฮาบ่มี บางคนก็เขาเอิ้นใส่บางคนก็บ่เอิ้นซ้ำ
อืม โดย อืม
ตกอับ
เนาะ
ตกอับ
โดยตกอับอหลีเนาะ
ตกอับเลยอยากไปใส่ก็ ไปเลยรถขี่ก็บ่มีวัดตลาเว้า
ยากว่างรถขี่นี่เนาะ
ยากเลย แค่แม่นเรามีรถขี่นี่บางทีก็สินั่นอยู่ ก็พอได้ไปยิ้มแย้มแจ่มใสนำหมู่เฮาก็สิมีชีวิตในแนวนึงนะ
แม่
อันนี้ ไปง่าย เครื่องนุ่งของถือผ้าห่มแพรปกก็คือตาเห็นนี่แหละอันนี้
บ่ได้มีหยังบ่ในเฮือนนะ
นี่เบิ่งเบิ่งนั่นนี่แหละนี่แหละ
ชีวิต
หมอนก็นี่นี่เบิ่งไป
ลั่นทดอีหลีเนาะ
อืมมัน
เบิ่งไปเนาะ
นอนกลางคืนฮอดปีบผู้เดียวเขาจนว่าเป็นหยังเฮือนใกล้เขาเป็นหยังมันมันบ่จักต้นต้องกุนๆนี่
จักสิช่วยจั่งใด หั้นผู้ช่วยก็ได้ หนักใจอีหลีข้อนี้เนาะ มีแต่ว่าให้ท่านหมอนะสู้อย่าท้อถอยกับชีวิต เทื่อเฮาสู้ชีวิตเฮาดีขึ้นเห็นเฮากินอิ่มนอนหลับมีชีวิตสุขสบายเขาอาจสิเสียดายเฮาก็มี เฮาต้องหาผู้สาวงามกว่าเก่าอีกบาดนี่ คันเฮาสู้เฮาบ่ย่อท้อต่อชีวิต
จำเป็นแล้ว
เนาะ
แม่น จำเป็นต้องสู้